นี่ทุกคนฉันขอเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มได้ไหม
มิวได้เชิญครีมเข้ามา
สวัสดีนะทุกคน เราชื่อครีมอายุ18นะ
ไปเล่นเกมกัน
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's
ฉันเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มสองคนนะ
สวัสดีทุกคนเราแก้มนะ
สวัสดีแล้วโอนะ
ทุกคนไปบ้านเราไหม
โอ้ฉันเป็นคนแรกเลยเหรอเนี่ย
อ้าวครีมมาแล้วเหรอ เพื่อนหลับหมดแล้วนะ
โอเค